ท่านก็มีมีดำรินะมีเจตนารมณ์ว่าในสมัยของท่านนะครับท่านอยากจะให้มีการริเริ่มการปกครองแบบประชาธิปไตย
อืม ครับ
โดยท่านน่ะมีดำริว่าอยากจะพระราชทานรัฐธรรมนูญเลยนะ
อืม
ฉบับแรกของประเทศเนี่ยในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ร่างไว้เรียบร้อย
ร่างไว้เรียบร้อยแล้วร่างไว้เรียบร้อยแล้วนะแล้วการร่างเนี่ยไม่ใช่ร่างธรรมดานะ
อืม ครับ ครับ
ก็ได้มอบให้ทาง กรมหลวงกัลยาณไมตรีเนาะอ่าที่ที่เป็นนักกฎหมายที่จบมาจากฮาร์วาร์ดของอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่เรียนรู้ประชาธิปไตยมาสักร้อยกว่าปีเนี่ยมาช่วย
ครับ อ่ะ
ในการทำร่างด้วยแสดงว่าอะไรครับแสดงว่ารัชกาลที่เจ็ดท่านจริงใจมากอ่ะ
คือพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยพร้อมจะให้คนไทยเป็นประชาธิปไตย
ท่านอยากให้มาก ถูกต้อง
อืม
กษัตริย์ของไทยเนี่ยตั้งแต่รัชกาลที่ห้า หก เจ็ดเนี่ยเห็นความสำคัญกับประชาธิปไตยและพร้อมให้ด้วยอ่าพร้อมให้ด้วยใช่
ครับ ครับ นะแต่คนไทยก็ใจร้อนไม่ยอมรัฐธรรมนูญฉบับนั้น
ใจร้อนใจร้อนอ่า
แล้วมันก็ระเบิดตุ้มนะในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้า
สองสี่เจ็ดห้า
นะคณะราษฎรจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ก็อ่ะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยหลังจากนั้นมันก็ไม่จบนะเพราะอะไรรู้ไหมอุปสรรคที่ทำให้คนไทยไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างหนึ่งก็คือการไม่เรียนรู้เรื่องของอุดมการณ์ประชาธิปไตยหลักการประชาธิปไตยเจตนารมณ์ประชาธิปไตย
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
ใช่เวลาเราคุยกับเพื่อนฝรั่งเขาหัวชนกันเหมือนผมกับอาจารย์เชษฐาหัวชนกันนะคุยกันนะแต่เขาจะไม่ต่อยกันนี่ลองให้สองคนพวกเรานักศึกษาหัวชนกันไม่เกินสามนาทีมือไปเลยคือเหตุผลเราจะเราไม่ค่อยใช้เข้าใจไหมแต่เราจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลคนไทยเป็นคนใจร้อนเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะการประชุมในห้องอาจารย์เคยประชุมนักศึกษาประชุมพวกเราใช่ไหมเอาใครมีอะไรจะพูดบ้างประธานก็ถามนะใครมีอะไรจะพูดบ้างครับเสนอมาเลยนะเงียบออกจากห้องประชุมปุ๊บเป็นไงโอ้โหความคิดพรั่งพรู
อ่า
ว่าแล้วประธานไม่ฟังสมาชิกไม่ฟังกันอ้าวเมื่อกี้เขาถามไม่ใช่เหรอเหตุผลเราไม่ค่อยใช้ในเวลา